อารัตยังไงหงพร้อมเดินหน้าในการคว้าดาวรุ่งสกอตแลนด์ในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ อารัตนาสบอกสไลด์ย้ำการตอบสนองหงสุดสำคัญในครั้งนี้เลยนะ สล็อตชี้หงครองเกมหมดจดแม้จะเฮวิวก็ตามที ความละเอียดจริงๆ อาร์เซนอลพาลิเวอร์พูลเก็บชัยก่อนเจอกับ2เกมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยการนี้ทางด้านของเลนนอนมินเลอร์นะฮะกองกลางดาวรุ่งวัย 18 ปีของมาเธอร์เวลสโมสรในสกอตแลนด์เนี่ยกำลังได้รับความสนใจจากลิเวอร์พูลในครั้งนี้อยู่นะโดยลิเวอร์พูลมีดาวรุ่งชาวสกอตแลนด์อย่างเบน สโต๊กอยู่ในทีมแล้วและพวกเขาก็กำลังมองหาโอกาสในการเพิ่มนักเตะดาวรุ่งที่มากพรสวรรค์เข้าสู่ทีมอีกทางนี้เมลส์รายงานข่าวนะว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจที่จะดึงตัวมินเลอร์ซึ่งมีดีกรีเป็นกัปตันทีมมาเธอร์เวลชุดเยาวชนและก็กัปตันทีมชาติสกอตแลนด์U19 ปีมาร่วมทีมตลาดหน้าหนาวนี้เลย โดยทางด้านของกลาสโกว์เชลติกและก็เรนเจอร์2ทีมดังประจำลีกสกอตแลนด์เองก็ให้ความสนใจอยู่ในครั้งนี้อยู่เช่นเดียวกันโดยค่าตัวของมินเลอร์ถูกประเมินไว้อยู่ที่ประมาณ4ล้านปอนด์เลยนะ เอาละยังไงงานนี้โดมินิก โซบอสไลกองกลางของลิเวอร์พูลยืนยันถึงความสำคัญของปฏิกิริยาการตอบสนองของทีมตนเองหลังมีช่วงที่สกอร์นะฮะตามหลังแต่กลับสามารถพลิกกลับมาและสามารถเอาชนะเซาท์แฮมป์ตันถึงถิ่นเซนต์แมรี่ไป 3-2 พวกเขาเป็นทีมที่ดีนะพวกเขาเล่นบอลได้ดีพวกเขาทำ2ประตูได้เร็วแต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือปฏิกิริยาตอบสนองเราแสดงให้ได้เห็นได้ดีมากและก็มีความสุขมากกับ3แต้มในครั้งนี้ พูดถึงประตูของเขาเราได้มีการประชุมกันอยู่ 2-3 ครั้งก่อนเกมและเราเองนั้นก็รู้ดีนะว่าเขาสร้างสรรค์เกมจากแดนหลังได้เก่งพอบางครั้งพวกเขาก็ทำได้ดีบางครั้งพวกเขาก็ทำผิดพลาดและนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในกรณีที่เราได้เห็นเรานั้นบีบกดดันได้ดีมากและก็ได้ประตูด้วย โดยพูดถึงทางด้านของ Mohamed Salah ทุกคนนั้นรู้จักทางด้านของโมดีเขาแค่ทำมันต่อไปและผมหวังว่าผมจะได้เล่นกับเขาได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้พูดถึงการนำเป็นจ่าฝูงในการทิ้งแต้มไปถึง8แต้มมันเป็นความรู้สึกที่ดีแต่นี่เพิ่งจะเป็นช่วงเริ่มต้นของฤดูกาลเราแค่ต้องเดินหน้าต่อไปและก็อย่าคิดนะว่าทีมอื่นๆนั้นนั่งอยู่ตรงนั้น หาเรื่องยังไงอาร์เน่ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันเลยว่าทีมของตนเองนั้นครองเกมได้เหนือกว่าเซาท์แฮมป์ตันได้สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนแม้ว่าสกอร์ชนะไป 3-2 จะทำให้รู้สึกเหมือนกับเป็นเกมที่ยากมากก็ตามทีโดยในครึ่งหลังผมเห็นถึงความเข้มข้นที่ผมมองหาในครึ่งแรกเซาท์แฮมป์ตันทำให้หลายทีมต้องเจอกับงานที่ยากมากรวมถึงเหล่าทีมระดับท็อปก็ด้วยและพวกเขาก็ทำให้มันยากขึ้นไปอีกในวันนี้แม้ว่าในความคิดเห็นของผมเราจะครองเกมได้อย่างสมบูรณ์แบบแล้วก็ตามที เราไม่ได้เร่งจังหวะพอที่จะเข้าไปในกรอบเขตโทษในช่วงครึ่งแรกหรอกนะ เราแค่เก็บบอลที่บุกเข้าไปในกรอบเขตโทษ แม้ว่าเราจะตามหลังในครึ่งหลัง แต่เราก็แสดงให้เห็นถึงการเร่งเกมและก็ความเข้มข้นที่มากขึ้น นั่นทำให้มีโอกาสหลายครั้ง และที่สุดแล้วก็ทำได้2ประตูในครั้งนี้ การสร้างโอกาสเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่เมื่อต้องเจอกับทีมที่ยืนต่ำในระบบ 4-5-1 เราเองนั้นก็รู้ดีเลยว่าเซาท์แฮมป์ตันต้องการที่จะเล่นจากแดนหลัง ดังนั้นคุณต้องเล่นอย่างดุดันจริงๆ ไม่อย่างนั้นพวกเขาก็จะทำตามแผนของตนเองได้ดี พูดถึง Mohamed Salah บ้าง ถ้าคุณอยากจะชนะคุณต้องทำประตู และเราก็รู้ดีนะว่าโมทำประตูได้ สำหรับผมแล้วประตูแรกของเขาสำคัญที่สุด เพราะเราได้ประตู ยังไงก็ไม่รู้ หลังจากนั้นก็แค่รอ เราทำประตูเพิ่มเติมอีกครั้ง พูดถึงฟอร์มโดยรวมนั้นข้อดีคือเราสู้กลับได้ แต่ก็มีแค่2ครั้งเท่านั้นที่ผมเหลือพวกเขาเนี่ยมาถึงรอบ 18 หลาของเรา โดยทั่วไปแล้วเราครองเกมได้ แต่เพราะว่าสกอร์มันก็เลยรู้สึกเหมือนเป็นเกมที่ยาก แต่เราก็สมควรที่จะชนะในครั้งนี้โดยพูดถึงการเผชิญหน้ากับด้านของฝั่งเรอัลมาดริดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ในโปรแกรมถัดไป พวกเขาเป็น2ทีมที่ครองเกมฟุตบอลในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ดังนั้นเป็น2เกมใหญ่และนั่นก็คือเหตุผลที่เราต้องชนะในวันนี้ และนั่นคือสิ่งที่ผมมีความสุขที่สุดในครั้งนี้ หากยังไงลิเวอร์พูลสอบผ่านอีกสักครั้งกับโจทย์ที่ไม่ง่ายเลยนะ เมื่อลิเวอร์พูลเยือนเซาท์แฮมป์ตันคู่ต่อสู้อาจจะดูเหมือนง่าย แต่ก็นั่นแหละครับ ไม่มีอะไรที่ง่ายไปเสียทุกเรื่องนะ โดยสถิติก่อนเตะกันที่เซนต์แมรี่นัดเมื่อคืนวันอาทิตย์ต้นตรงกันข้ามอย่างสุดขั้ว เมื่อลิเวอร์พูลเนี่ยคือจ่าฝูงเตะทั้งสิ้น 11 นัด ชนะไป 9 เสมอ 1 แพ้ไป 1 ขณะที่เซาท์แฮมป์ตัน รั้งอันดับสุดท้ายของตารางคะแนนเตะ 11 นัดเหมือนกัน ชนะไป 1 เสมอ 1 แพ้ไป 9 ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกันใช่ไหมกับการคว้า 3 คะแนน ยิ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้พลาดท่าแพ้สเปอร์ไปตั้งแต่วันเสาร์ด้วย ก็ยิ่งที่จะน่าเพิ่มความฮึกเหิม โอกาสในการฉีกหนีเรือใบสีฟ้าออกไปอีกมาถึงแล้วครั้งนั้นมันก็ไม่ใช่วันที่ง่ายอยู่ดี เมืองด้านของเซาท์แฮมป์ตันเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี วางกำลังในเกมรับไว้แน่น เล่นอย่างอดทน และก็อาศัยจังหวะสวนกลับตอบโต้ในครั้งนี้ด้วยคุณภาพในภาพรวมที่เป็นรองอยู่แล้ว ทีมนักบุญจึงต้องสู้อย่างระมัดระวังที่สุด ช่วยกันเล่น ช่วยกันขยับตัวปิดพื้นที่ รักษาสมาธิ พยายามปิดช่องว่างไม่ให้ลิเวอร์พูลมีช่องเจาะเข้าทำ และก็โต้กลับเล่นงานเมื่อมีจังหวะในครั้งนี้ โดยเจ้าถิ่นทำได้ดีวิ่งกันเยอะใช้พลังงานกันไปมาก และก็มีผลต่อความโรยราในช่วง 20 นาทีสุดท้ายของเกมที่สุดท้ายก็ยันการโหมบุกของอาคันตุกะในครั้งนี้ไม่อยู่เซาท์แฮมป์ตันแพ้ไปแบบน่าชื่นชมในการต่อสู้แบบการฝัดสู้นะฮะ ส่วนลิเวอร์พูลชนะแบบหืดขึ้นคอ แต่ว่าเดินหน้าต่อด้วยระยะห่างจากผู้ที่ตามมามากกว่าเดิม จาก 5 แต้มเป็น 8 แต้ม เข้าสู่เกมที่ใหญ่ที่สุดที่รออยู่ในวันอาทิตย์หน้าด้วยสถานการณ์ที่ดี เกมเยือนเซนต์แมรี่อาร์เน่ สล็อตทำให้เห็นอีกครั้งถึงความละเอียดตั้งแต่การจัดตัวผู้เล่นนักเตะที่เดินทางกลับมาจากเกมทีมชาติฝรั่งฝั่งอเมริกาใต้มาไกลกว่าคนอื่นเขาถึงช้ากว่าคนอื่นเขาได้พักน้อยกว่าคนอื่นเขาถูกจับนั่งข้างสนามทั้งบรูดิอาสแห่งโคลัมเบียและก็อเล็กแม็คอลิสเตอร์จากอาร์เจนตินามีเพียงแค่ดาร์วิน นูนเญซของอุรุกวัยคนเดียวที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอาจจะเป็นการเรียนรู้ร่วมกันส่วนหนึ่งประกอบไปกับเหตุผลปัจจัยอื่นๆในครั้งนี้ก่อนจะเตะเกมนี้ลิเวอร์พูลเองก็ลงเล่นเกมลีกหลังโปรแกรมทีมชาติมาแล้วมากถึง2ครั้ง ครั้งแรกก็คือเดือนกันยายนแพ้นอตติงแฮมฟอเรสต์คาทินที่2ก็คือเดือนตุลาคมชนะเชลซีที่แอนฟิลด์ในครั้งนี้ โดยในครึ่งแรกทั้งดิอาซและก็แม็กอลิสเตอร์บินข้ามทวีปกลับมาและก็ลงเล่นเป็นตัวจริงให้กับลิเวอร์พูลต่อทันทีในเกมที่เจอกับทางด้านของฟอเรสต์ขณะที่ดาวินติดโทษแบนไม่ได้เดินทางไปเล่นกับอุรุกวัยมีชื่อเป็นแค่ตัวสำรองผลไม่น่าประทับใจทั้งดิอาซและก็แม็กกาสร้างอิทธิพลต่อเกมไม่ได้ตามถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่ช่วง1ชั่วโมงของเกมทั้งคู่ลงเอยด้วยการจบอย่าง พ่ายแพ้ต่อหน้าเจ้าป่าเดอะคอฟในครั้งนั้นมาครั้งที่2ชล็อตก็ปรับแล้วเกมเฉือนชนะเชลซีทั้งดิอาซดาวินและก็แม็กอลิสเตอร์ที่ไปเตะบอลคัดบอลโลกโซนอเมริกาใต้กลับมาถูกจับนั่งสำรองเรียบวุฒดาวินถูกส่งลงสนามตั้งแต่ครึ่งชั่วโมงแรกของเกมเพราะดิโก้โจต้าเจ็บดิอาซลงเล่นนาทีที่ 66 ส่วนแม็กอลิสเตอร์ลงเล่นสนาม 10 นาทีสุดท้ายผมตั้งข้อสังเกตว่าชล็อตน่าจะปรับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆตรงนี้และเมื่อดูจากการจัดตัวในเกมล่าสุดมันก็มีความเป็นไปได้ว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงๆโดยข้อจำกัดเรื่องของกองหน้าดาวินอาจจะมีชื่อเป็นตัวจริงในเกมเยือนเซาท์แฮมป์ตันแต่เพื่อนร่วมทวีปทั้งดิอาซและก็แม็กอลิสเตอร์เริ่มเกมด้วยการเป็นตัวสำรองในครั้งนี้ทั้งคู่เลยนะซึ่งแน่นอนครับขุมกำลังที่ใหญ่พอที่จะมีคนสามารถเล่นทดแทนกันได้เป็นเหตุผลสำคัญที่โกดี้กักโปสามารถเล่นตำแหน่งของดิอาซได้เคอร์ติสเนี่ย ก็สามารถเล่นตำแหน่งของแม็กอลิสเตอร์ได้ส่วนรายการของทางด้านแม็กอลิสเตอร์นั้นยังคงน่าจะมีเหตุผลที่ซ่อนเร้นมากกว่าไปกว่านั้นอีกคือกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้มีใบเหลืองติดตัวสะสมมาแล้ว4ใบถ้าได้รับใบเหลืองก่อนเกมที่19ของฤดูกาลเขาจะติดโทษแบน1นัดทันทีตามกฎของพรีเมียร์ลีกเกมต่อไปคือเกมสำคัญกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ชล็อตต้องการนักเตะที่พร้อมที่จะให้เขาเลือกใช้งานมากที่สุดการลงเล่นตั้งแต่ต้นเกมในครั้งนี้จึงอาจจะเป็นความเสี่ยงสำหรับรายของแม็กกาไม่รวมไปถึงความเหนื่อยล้าจากการเดินทางข้ามน้ำข้ามมหาสมุทรกลับสโมสรโดยขุมกำลังของลิเวอร์พูลยังขับเคลื่อนกันได้ดีโจนไรอันการาเฟชเบิร์กและก็โดมินิกโซบ็อกสไลในแดนกลางกักโปนูเยสและก็ Mohamed Salah แดนหน้าควบคุมการเกมและก็ครองบอลบุกเข้าใส่อย่างต่อเนื่องแต่ยังไม่สามารถที่จะส่งบอลเข้าไปสู่ก้นตะข่ายได้ เกมรับเจอบททดสอบอยู่เหมือนกันจากการโต้กลับของเจ้าถิ่นฟูลแบ็กทั้งสองฝั่งในเกมนี้ไม่โดดเด่นสักเท่าไหร่นักแอนดี้และก็คอนเนอร์แบรดลีย์ได้ลงสนามแทนที่เทนนิสเตอร์อาโนที่เจ็บปกติแล้วทั้งคู่มีเกมที่ดุดันกว่านี้นะซึ่งการบีบกดดันบนของลิเวอร์พูลยังทำได้ดีสร้างปัญหาให้กับการขึ้นของทางด้านเกมเซาท์แฮมป์ตันไม่ใช่น้อยประตูขึ้นนำ1-0 จากโซบ็อกสไลด์ก็มาจากการกดดันถึงได้เขตโทษจนทางด้านของอเล็กซ์แมคคาชีนายทวันนักบุญออกบอลลังเลมาเป็นที่มาของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ